ซอยเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นสวนยางภายในเวลา เจ็ดแปด ปีที่เราเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นถนนเส้นแห่งการต่อสู้
นี่คือแบรนด์ของคนไทยที่เป็น sport complex ที่ฝึกซ้อมศิลปะการป้องกันตัวใหญ่ที่สุดในโลก
มันก็มีพวกแชมป์โลกเข้ามาบอกเดี๋ยวฉันจะมาซ้อมไทเกอร์นะคุณให้เท่าไหร่ผมก็บอกว่าผมได้เชิญคุณไหม เราก็ไม่ให้บาทหนึ่งก็ไม่ให้
เราไม่ได้มีเงินไปจ้างใครมาเป็น brand ambassador อะไรอย่างนั้นเลยดังๆทั้งหลายเนี่ยที่ติดป้ายไม่ต้องเสียตังค์
ทั้งหลายนี่เนี่ยไม่ต้องเสียเงินเหรอฮะเนี่ย
เปอร์เซ็นต์ของไทเกอร์ก็คือจะไม่หากินกับเปอร์เซ็นต์ที่นักมวยไปต่อยรายได้เราขอมาจากการที่เราเป็นฟิตเนสการต่อสู้ที่สักวันหนึ่งขอให้มันใหญ่ที่สุดในโลก
นี่แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ
ที่ไหนเหรอ
ONE Championship ต่อยค่าตัวสี่ล้าน
โอ้โห
ไม่แบ่งสักบาทไม่แบ่งสักบาท